ถึงบ้านสักทีนะครับ หนังยิ้มหาย อืม ประกอบแป๊บ เหงื่อแตกพรากแล้วนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าชุดน้ำจะเหลืออยู่ พัดลมอยู่อีกสามตัว ผมไม่รู้ผมจะยัดตรงไหน โอ <laughs> เค Moment of truth เปิดเครื่องกัน ลืมเปิดสวิตช์ไฟ ขึ้น นึกว่าจะไม่ขึ้น ขึ้น No keyboard detected เยี่ยมแป๊บ อ้าว ไม่เป็นไรเลย มาเลยเหรอ No keyboard นะ คราวนี้ผมจะไปจัดใส่โต๊ะคอมนะครับ แต่เครื่องแม่งใหญ่มาก แล้วเรามา test Optimize มา test แอปพลิเคชัน มา test เกมกันว่ามันจะเป็นยังไงปะโอเคนะครับ เรามาดูที่อะไหล่อุปกรณ์ตัวสเปคกันนะครับ อย่างแรกที่ขาดไม่ได้เลยก็ ชิ้นแรกน่าจะเป็น ซี พี ยู นะ Core ไอ เก้า อ่า เก้า Gen รุ่น รหัสรุ่นอยู่ไหนวะ ไหนรหัสรุ่น นี่ไง ไอ เก้า เก้าเก้าศูนย์ศูนย์ เค นะครับ ซึ่งร้านที่ผมไปซื้อเขาบอกว่าเขาหาได้สูงสุดแค่นี้นะครับ ที่ร้านเขามีนะ ก็ได้ตัวนี้แหละ ราคาก็ไปค้นหากันเอาเองนะครับ ผมจำไม่ได้อะอันต่อมา power supply นะครับ ของ Corsair อืม รุ่น อาร์ เอ็ม แปดห้าศูนย์ ไอ ก็เป็นอย่างที่เห็นนะครับ ตัวบัลเริ่ม ตัวคับเคสเลยนะครับ เคสว่าผม ผมว่ามันใหญ่แล้วไอ้ power supply เนี่ย เกือบเท่าเคส ก็โอเคนะครับ ดูสวยงามดี พัดลมอันเบ้อเริ่มดี อันนี้ก็เป็น เอส เอส ดี นะครับ ก็คล้ายๆ Hard Disk ที่เอาไว้ติดกับตัวเครื่องแล้วก็ให้มันรันระบบปฏิบัติการ ผมใช้ของ Samsung นะครับ รุ่น เอ็น วี เอ็ม อี เอ็ม สอง ไม่ใช่สิ รุ่น เก้าเจ็ดศูนย์ Evo แหม นี่ อ่าน อ่านมันแม่งทุกอันเลย แรมใช้ของตัวนี้ สองตัวนะครับ สิบหกคูณสอง ไม่ใช่สิ เออ ถูกแล้วนะครับ สิบหกคูณสอง ก็จะกลายเป็น สามสิบสอง ทำไมผมไม่เอา หกสิบสี่ นะครับ เครื่องที่แล้วผมใช้แค่ สิบสอง มันยังรันไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย สุดๆ ก็ประมาณ แปดสิบ นะครับ แรม Memory อ่ะ ก็ส่วนใหญ่ที่รันเต็มร้อยเนี่ยน่าจะเป็นดิสมากกว่า ซึ่งเราก็เปลี่ยนมาเป็น เอส เอส ดี แล้ว เพราะฉะนั้นปัญหาดิสรัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยน่าจะ น่าจะน้อยลงนะครับ อันนี้ก็สายไฟสำรองมากับ Corsair นะครับ เพียบ พระเอกตัวที่สองนะครับ GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์แปดศูนย์ นะครับ กี่กิกกันเนี่ย ไหนวะ ดูตรงไหน อืม แปดกิก ชุดน้ำนะครับ ไม่ใช่ ใช่ใช่น้ำไหมวะเนี่ย เออ Liquid ซี พี ยู Cooler นะครับ <laughs> ชุดน้ำนี่แหละ Hydro Series เป็นของ Corsair อีกแล้วนะครับ รุ่นนี้เลย เอช หนึ่งห้าศูนย์ ไอ Pro อาร์ จี บี เกิดความจริงผมก็ไม่ชอบไฟระยิบระยับมากเท่าไหร่นะครับ แต่เพื่อความสวยงามก็ติดไว้นิดหนึ่งนะ นิดหนึ่ง <laughs> อันสุดท้ายเมนระบอร์ดดู ไม่ใช่อันสุดท้ายสินะครับ อันรองสุดท้ายเมนบอร์ดนะครับ นี่ของตัวนี้ ก็เป็นรุ่น gaming แล้วก็มีไฟอีกแล้วนะครับ อืม เอาเผื่อใครอยากไปค้นถล่มทลายไปแล้ว <laughs> ตัวสุดท้ายของจริงนะครับ เคส ก็น่าจะประมาณนั้นนะครับ ที่เอา ซี พี ยู แรงๆมาเนี่ย ก็เพราะว่าไว้ทำงานนั่นเองไว้ render นะครับ เดี๋ยวผมจะทดทดสอบดูว่ามันจะ render เร็วสักขนาดไหน กับคลิปนี้แหละ โอเค บ้าส่วนประสิทธิภาพด้านการเล่นเกมนะครับ ซึ่งมันเป็นเครื่องใหม่ผมยังไม่ได้โหลดเกมอะไรมาไว้เลย เพราะฉะนั้นลองเกมนี้ไปก่อน Apex Legends มา
Enough lambing around. We Attention. First blood.
First blood. F N Gs always go first.
Whole squad down. Reloading. Reloading.
Half the squads are left. Let's smoke 'em.
Shooting. Listen up, I'm taking shot at.
Fire!
All A S down. Reloading.
Reloading.
Enemy taken out.
Reloading. Killed an enemy. Giving my shields a recharge.
Need a medic.
Reloading. Reloading.
Pass me that shield. Setting shield, you'll be alright.
Recharging shields.
Thanks for having my back.
Just giving my shields a recharge.
Give me a second. Recharging shields.
Extra out.
Frag out.
Sniper here from shot at. Yeah,
Reload.
Chimney. Heads up.
Making contact with enemy.
Dropping the pain.
Dome shield out. Taking a knee. Contact.
You'll be all right. Take your fire. Reloading.
ก็โอเคนะครับ จบไปแล้วสำหรับคลิปคอมในวันนี้ ความจริงผมก็อัดตั้งแต่ออกจากบ้านนั่นแหละ แต่ก็มีอุบัติเหตุอุบิเหตุนะครับ ไม่ใช่ว่าผมไปชนท้ายท้ายรถใครนะ ฟันฟานงองแง ก็เลยกลายเป็นว่าทริปอัดตั้งแต่ออกจากบ้านนี่ก็ไม่เป็นไร เอาเอาลงไปก่อนนะครับ นอกจากงอแงแล้วรู้สึกว่าเสียงรถกับเสียงแอร์มันจะดังมาก ผมก็เลยไม่เอาลงนะครับ อืม ก็ ในที่สุดผมก็ได้คอมที่แบบว่า เอามาไว้ทำงาน ทำงานจริงหรือวะ <laughs> ทำงานหรือเล่นเกมเนี่ย ก็ประมาณนั้นนะครับ เป็นเครื่องแรกในฝันของผมเลย ซึ่ง ไอตัวตัวก่อนที่ผมใช้นะเป็นโน้ตบุ๊กนะครับ ซึ่งสเปคก็จะเป็น ไอ เจ็ด แรม สิบสอง อ่า จี ที เอ็กซ์ เก้าห้าศูนย์ มันก็ซึ่งมันมันก็ไม่ มันก็ถึงเวลาเปลี่ยนนะครับ มัน สาม ปี สี่ ปีแล้ว ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นเจ้าตัวนี้ ราคาถ้ารวมพวกคีย์บอร์ดรวมเมาส์รวมอะไรด้วยก็ แสนกว่าๆนะครับ ก็ประมาณนั้น ก็อย่างว่าแหละ ไว้ใช้ทำงานนะครับ ไอตัวเก่า สามหมื่น สี่หมื่น นี่ก็ปลดประจำการไปซะสงสารมัน ใช้มันมานานแล้วนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ ถ้าท่านผู้ชมชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก แล้วเจอกันใหม่ part หน้านะครับ bye เย้วู้